สวัสดีกันด้วยนะครับคุณผู้ชมอ่าพบกับช่อง Tp freestyle นะครับ และเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปติดกล้องหน้ารถเจ้า เอ ดี วี คันนี้นะครับ
โอเคนะครับ ก็ถึงก่อนเวลา สักสิบนาทีได้สิบยี่สิบนาทีได้เลยนะ ขับมาเรื่อยๆนะครับ ก็ร้อนฮะก่อนมาถึงก็ร้อนก็โชคดีมีห้องแอร์ ให้นั่งรอสบายๆนะครับ แต่ว่าป้ายข้างหน้าเนี่ยอยากให้ชัดเจนกว่านี้นะ <laughs> เดี๋ยวช่วงนี้ก็ให้ให้เขาทำการติดไปก่อนแล้วกัน อ่าเราตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นจาก เอ็ม สาม นะครับ เป็น เอ็ม ห้า นะครับ เพราะว่าภาพ นะครับหน้าหลังเป็นของ Sony นะครับ ซึ่งเราอาจจะเก็บไว้ใช้ทำคลิปในบางส่วนนะครับ แล้วก็ที่ชอบเลยก็คือว่าจอมันก็กันน้ำได้ประมาณนึงนะครับ ซึ่งซึ่งเราอยากอยากเห็นจอ อยากเห็นจอด้วยนะครับ เป็นอยากเห็นด้านหลังนะครับ เป็นเหมือนกระจกหลังให้เราอะ ช่วงนี้ก็ปล่อยให้ช่างเขา modify ไปนะครับผม จะเข้าไปดูก็ไม่รู้จะไปช่วยอะไรหรือขวางมือขวาง <laughs> เราก็หลับดีกว่านะ แต่ว่าก็ไปบอกตำแหน่งที่เราต้องการไว้แล้วนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเราต้องไม่ ต้องไม่เหมือนใครนะฮะ มันไม่ถึงก็ไม่เหมือนใครหรอก มันก็เหมือนนั่นแหละ แต่ว่า อยู่ในจุดที่แบบ ไม่โดเดะฮะ ก็คือเราต้องเลือกนิดนึงครับ ก็โอเค ก็ไปบอกพี่เขาไว้แล้ว เราก็พร้อมนอนนะครับผม เพื่อจะได้ตื่นมาแล้วก็เอารถกลับนะครับ แล้วจะไปดูคุณภาพกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ โอเค นอน
ได้มาแล้วนะครับผม อะไรวะ Motovision m5 นะครับผมที่ชอบมากเลยนะนี่คือจอหลังนะครับแล้วเราได้ดูจอหลังแบบรถยนต์เลยนะเก็บไว้ถอยหลังไว้อะไรเนี่ยโหแจ๋วมากเลยนะ ชอบมากชอบมาก ตรงนี้นะครับก็คือไว้ดูรถหลังอ่ะเหมือนเป็นกระจกหลังอีกอันนึงใครจี้ตูดเพราะว่าพอกระจกอาจจะมองได้ ได้ไม่ไม่ไม่กว้างเท่าวันนี้นะครับก็ โดนใจโดนใจแต่ตอนนี้กำลังคิดว่าเยอะไปไหมบริเวณหน้าจอนะฮะตอนนี้ก็อะไรไม่รู้อีลุงตุงนางไปหมด นี่ไงจอหลังแม่แจ่ม อันนี้คือชอบเลยนะฮะ <laughs> อยากได้มานานแล้วไอไอแบบกล้องที่เป็นจอหลัง และที่เราซื้อ เอ็ม ห้า มานะครับ เพราะว่ามันกันน้ำนะครับ ในระดับหนึ่งนะ ก็คือฝนตกอะไรได้ แต่ไม่ใช่ว่าเอา เอาสายฉีดน้ำล้างร้านอัดฉีดไปฉีดอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ต้องควรระวังนะครับผม feel เดียวกับลำโพงเนี่ยฮะ ตอนนี้มีทั้งโทรศัพท์ จี พี เอส บอกหน้าจอความเร็วอะไรก็ว่าไป มีลำโพงแล้วก็มีนี่มาอีก <laughs> มันเยอะไปไหมเนี่ยข้างหน้าเนี่ย แต่ผมว่า อยากจะเอาลงให้เตี้ยกว่านี้หน่อย คือขาของเดิมเขามาจะสูงนิดนึงนะฮะ ขาอันนี้นะครับ จะสูงนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปหาดัดแปลงเอาได้ อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับ เอาโอเค เดี๋ยวเราไปชมภาพจากกล้อง Motovision m5 กันเลยครับผม โอเคฮะ
น้ำมันหมด
โอเคฮะ
น้ำมันหมด
อ๋อ
ลืม
<laughs> ครับ โอเคนะเข็นเข็นเท่านี้เนาะ เข็นมาแค่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคผมได้ไปแล้วเหลือแต่นะ
ขอบคุณมากทุกคนเลย
<laughs> ครับครับ
แล้วเราเราเราสตาร์ทแล้วเราจะไป ไกลได้
ไม่ได้เพราะว่าปั๊มมันต้องอยู่ทางโน้น
ใช่ปั๊มอยู่ฝั่งนู้นนะ
ปั๊มอยู่ฝั่งโน้นเพราะไม่งั้น พี่ก็ต้องพาพี่เขาไป
ได้
ปั๊มต้องไปหาแกลลอน
ได้ไหมพี่
ได้ได้ได้
ต้องไปหาแกลลอนนะพี่
ไม่พ่อไม่ใช่เราไปซื้อกับร้อนเขาก็ได้
ใช่ใช่ใช่แต่เราพี่พี่ลอง
พอพ่อนั่งอยู่เราลืม
ได้ได้ได้ไปไปไป
พี่ขอโทษ
ครับไป
พี่มีธุระ
ไม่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 
โอเคพี่ฝากกันหน่อย
ไปได้ไปได้ฮะ
ขอบคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวย้อนปึ๊บตรงนี้มาก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกพ่อกันบอก
ครับครับ เดี๋ยวไปช่วยพี่เขาไปซื้อน้ำมันก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวย้อนไปอย่างนี้หน่อยหนึ่งนะคงไม่มีใครว่าหรอกเนาะ รอเลยหลอย ซื้อตรงนี้นะครับไม่กี่โลนะฮะ ต้องช่วยกันเวลานี้ ครับผม
พี่
เอ๊ะแป๊บนึง
มันมันยัง
นี่นี่
เราไม่เคยนะ
โอเค โอเคพี่
ผมขอก่อนนะ
<laughs> ต้องระวังนิดนึงนะครับ โอเค
น้ำมันหมดเราต้องซื้อแกลลอนด้วยเติมเติมน้ำมัน
ไม่มีแกลลอนครับ น้ำมันอะไรหมดมอไซค์
ได้ ได้น้ำน้ำอ่ะไม่ใช่อ่ารถเก๋งก็คือดีเซลดีเซล บี เจ็ด
เอาแค่นี้ไปก่อนนะ รถดับตรงไหนครับ
อ่ะได้ได้ได้
จอดอยู่แยกบางอ้อ
อ๋ออ๋อคนนี้จะพอได้ได้อยู่
พอได้ได้ไหมแล้ว
ได้
อ๋อ
มีปั๊ม แล้ว
มีปั๊ม
ไม่ใช่
ไม่ไปทางนู้นไปทางนู้นนะ
ไปทางนู้น
พี ที ทีอยู่
มีใช่ไหม
ถึง
เอาเอาแค่เติมได้ก่อน
ที่น่าก่อนก่อนยกนะครับก่อนแยกสามเสา
เขาเติมได้แล้วก็เติมนี่ก่อนก็ได้แล้วก็ไปทางโน้น
แหมพูดเยอะ
เอ้า
ไม่เขาอยู่กัน
ที่ที่ที่ไกลนะ
ไม่ก็คือพีทีอยู่ฝั่งเราแต่ว่าก่อนถึงแยกสามเสาไง
อันนี้พอไหมเนี่ย
ไม่น่าพอ
นั่นไง
อันนี้มันพอแค่ได้ครับพอสตาร์ทติด
ผมรู้ว่ารู้ว่าดับตรงนี้แล้วมา
แยกอยู่ตรงแยกงั้นผมวนกลับมาตรงนี้ก่อน
ใช่ง่ายกว่าปลอดภัย
ง่ายดีกว่า
โอเค
กว่าได้ไม่ดั สองรอบอีก
ครับ
เออเอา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 อันนี้ให้รอตายซอยสิบก่อนเอาคิดเอา
ใช่ใช่ใช่
รถรถเก๋งเติมดีเซลเหรอ
มาด้าไงใช่ป่ะมาด้า
ไอ้ปาเจโร่
ปาเจโร่
อ๋อไหนวะ
อ๋อปาจิโร่
เรา
เราลืม
เราก็กลัวเก๋ง ไม่เติมแต่เก้าห้า
กวงไม่เก่งหรอก
อ่าพอสตาร์ทติดลูกพี่
เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบบาทยึดไปก่อนแบงค์พันอ่ะ
ใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทอนก่อน
เรายึดไว้ก่อนเดี๋ยวมาเต็มถังเลยนะ
พี่ครับขอขอขอเมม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 ชื่อผมไว้หน่อย
ค่าขวดยี่สิบบาทแล้วเนี่ย พี่ค่าขวดยี่สิบบาทมันแพง
อ่า
ไม่มีปัญหา
อะไรนะ
มีมัน
ผมเป็นทนายความ
อ๋อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เมมไว้ได้เลยมีอะไรเราช่วยเหลือกันได้
เอาไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
โอเคนะ
ครับครับครับ
ค่าขวดยี่สิบมาถอนตังค์ไปก่อนไอ้ไทยเร็ว
ช้าช้า ไม่โอ้โหเราเห็นน้ำใจคน
อ๋อ คนไทยต้องงี้อยู่แล้วพี่
พาพ่อพาพ่อไปยิงปืนแล้วจบลแล้ว
อ๋อครับครับ เป็นทนายที่ไหนเนี่ยพี่
อยุธยาครับผมเป็นกรรมการสภา
อ๋อ อ๋อ
ทำตัวแบบเหมือนหมาหมาอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
อ้าวพี่
อ้าว อ้าวแล้วเธอบอกอะไรเท่าไหร่อ่ะ
ขวดยี่สิบ
เอาดิ
หักไปยัง
อ้าว
โอ้ห้าสิบเลยเหรอ
เอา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 สี่สิบพอ พี่ขอบคุณมากเลย
ครับผม เออออกนี่ดีกว่า นี่แล้วกัน โอเคครับผมส่งตรงนี้แล้วกัน
เดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรพี่
แป๊บนึง
ทำไมอ่ะ ครับ
ขอบคุณมากจริง
ครับผมโอเคครับพี่ โอเคเล็กๆน้อยๆนะฮะ ในการเดินทางต้องช่วยกันนะครับเผื่อสักวันหนึ่งเป็นเรานะ ไม่ว่าจะอะไรแล้วแต่ท่อหลุดกระจกหลุดนะฮะ ก็ต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นน้ำใจบนถนนนี่สำคัญมากนะครับผมอ่ามีข้อหนึ่งที่ ที่เพิ่งมาเห็นนะครับอ่าก็คือว่าเนี่ยตอนนี้ข้างนอกเนี่ยดูมืดไหมดูมืดนะแต่ดูในในกล้องนี่สว่างนะ มันยังดูสว่างอยู่เลยนะครับยังดูแบบ สว่างอะสว่างกว่ากว่าตรงเนี้ยนะ นะฮะ รูรับแสงน่าจะดีนะครับกล้องตัวนี้
โอเคนะครับ ก็จบกันไปกับการรีวิวเจ้ากล้อง Motovision m5 นะครับผม ซึ่งคุณภาพผมว่าโอเคนะครับ ดีมากเลยนี่ อันนี้คือเดี๋ยวจะมาให้ดูภาพหน้าจอนะครับ นี่เลื่อนตรงนี้ อ้าว เลื่อนผิดต้องปุ่มบนฮะ เลื่อนปุ่มนี้ เนี่ยครับ มีสองจอก็ได้ จะดูข้างหลังเนี่ย เหมือนเราไว้ดูรถรถหลังนะครับ อย่างเดียวก็ได้ จะดูข้างหน้าอย่างเดียวก็ได้ และอีกอย่างภาพนี่เนียน ภาพเนียนนะครับ ภาพถือว่า work เลยเนี่ยในกล้องผมดูในกล้องอ่ะไม่เหมือนตาเปล่านะครับ ภาพสวยนะฮะ ภาพดีดูดูไม่โกงนะฮะ ดูดู ภาพดูดีครับผม เนี่ยครับ เนี่ยเลือกได้หลายมุมนะครับ ว่าจะเอามุมแบบไหน เอาหน้าด้วยหลังด้วยหน้าเล็กหลังใหญ่อะไรก็ได้เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็จบลงนะครับกับคลิป ของช่อง Tp freestyle นะครับ ยังไงถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผมและรอบหน้าจะมารีวิว หรือจะพาไปเที่ยวไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม